ท่านทักษิณที่ผมเคารพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ท่านเป็นผู้เดียวครับ ในรอบหลายสิบปี อาจจะเป็น100 ปีแล้วก็ได้ที่ท่านนะทำสำเร็จมาแล้วคือการปราบยาบ้า บุญคุณของท่านยิ่งใหญ่มากมายเหลือเกิน วันนี้ครับที่เพชรบุรีบ้านผมยาเสพติดมากมายกระท่อมกัญชา ปล่อยมาให้ลูกหลานเยาวชนมอมเมากัน ไม่มีใครครับในประเทศไทยเรานี้ ที่เป็นความหวังเดียวของคนในชาติได้ อยากให้ท่านทักษิณ ช่วยสงสารเยาวชนในวันข้างหน้าด้วยครับ เพราะยาเสพติดมันทำลายประเทศเราจะหมดอยู่แล้ว ผมมาด้วยความรักและศรัทธาในตัวท่านมาหลายสิบปี วันนี้ผมมาซื้อของที่กรุงเทพก็เลยมีโอกาสได้ทำเรื่องราวตรงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะบอกว่า ผมคิดถึงและศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก ในฐานะที่ท่านเคยเป็นตำรวจแล้วก็เคยช่วยเหลือประชาชนโดยไม่ได้หวังสิ่งอื่นนอกจากช่วยเพื่อให้ชาติเราดีขึ้น นักการเมืองหลายคน ต้องการอำนาจบ้า แต่ท่านทักษิณเคยทำให้ประเทศไทยเราดีขึ้น ยาเสพติดหมดไป17 ปีที่ผ่านมาเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเมืองเพชรบุรีบ้านผมไปดูได้เลยครับทุกซอกทุกซอย อยากให้อนาคตของชาติในวันข้างหน้า ได้กลับมา มีชีวิตชีวา ยาเสพติดมันทำลายแม้กระทั่งตื่นเช้ามา ดูข่าว คุณรู้ไหมพ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อ ผมมองมาที่บ้านผมลูกชายผมที่ผมรักมันเป็นคนโตก็ยังติดยาเสพติดแล้วนั่นที่สำคัญที่สุดผมเกือบจะฆ่าเขา แต่ผมสำนึกอยู่เรื่องเดียวที่ผมไม่กล้าฆ่าเขาเพราะว่า เขาเป็นผู้ป่วย อยากให้ท่านทักษิณได้กลับมาช่วยประเทศชาติช่วยลูกหลานด้วยนะครับด้วยความรักและศรัทธาครับ ขอบคุณมากครับ
จ้าครับพี่อ้วน
ขอบคุณครับแค่นี้ครับผมไปทำงานต่อเดี๋ยวต้องไปซื้อของ
โอเคพี่อ้วน พี่อ้วนพี่อ้วนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่อ้วนเพชรบุรี
ใช่ครับ
ครับพี่
มาเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ
ครับพี่อ้วน
ซื้อที่นอนไปให้ลูก ทำหน้าที่พ่อที่สมบูรณ์ที่สุด
โอเค
พี่วรัญชัยเข้าไปหน่อย
พี่อ้วน จับมือหน่อยพี่อ้วนจับมือหน่อย
ชื่ออ้วนครับ มันมาด้วยหัวใจพี่แม่งอัดอั้นตันใจที่สุดในโลก จะฆ่าลูกอยู่แล้วแต่พี่รู้ไหมที่ต้องถอยหลังมาเพราะลูกมันป่วย
ท่านต้องให้นายพี่อะไรรัฐมนตรีอะไร
มันไม่มีใครช่วยอะไรได้หรอกครับ
จาก5 เม็ดเป็นเหลือเป็นเม็ดเดียว
อันนั้นผมไม่ได้สนใจเลยสนใจเรื่องเดียวถ้าเกิดยาเสพติดอยู่วันข้างหน้ากับลูกหลานกับเยาวชนเรา ประเทศสมองมันจะมีเธอที่จะทำมาหากินในวันข้างหน้าได้
ตอนนี้ท่านรู้แล้วท่านรู้แล้วแล้วเดี๋ยว
กราบพระขอบพระคุณฟ้าดินที่ท่าน ขอให้สุขภาพท่านแข็งแรงอายุยืนหมื่นปีครับ